ลำแพงจิตเจดีเจอพี่เลยด้วย ไอ้หมอ โอ้โหวันนี้จะบวชลูกชาย ขอบคุณท่านมหาเนาะ ขอบคุณ <laughs> ผมไวไง จากเพชรกับ ตาฝาน พูดต่อไปเนาะ ครับผม ยกสามครับ เดอะฟิวน้ำเงิน เอ้า ว่ามาเดอะฟิวว่าตามไปก่อนทางด้านปูเป้ปูเป้โยนเข่า ปูเป้ว่าไง เดอะฟิวต่อยเดอะฟิวโยนเข่าปูเป้เตะปูเตะซ้าย เดอะฟิวเตะขวา โยนมา เอาบ้าบ้ามามามาแรงแต่คนละที โยนกันได้เอาโห ไม่มีมันยาแล้วคุณนี่ โอ้โห โยนมาโยนมาเข้ามาลูกเข้ามา ปูเป้แดง เดี๋ยวฟิวเตะนำไปก่อนปูเป้ เดี๋ยวทางซ้าย ดึงมา ดึงมา กรรมการบอกแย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 ก ขอบคุณครับ ตันมหาจากน้ำลาด ดึงมา เตะไปกับปูเป้เตะแถวขวา ปูเป้เตะซ้าย เตะขวานำไปก่อน เดี๋ยวฟิวว่าไง โอ้โห ยกสามลูกยกสามแล้ว ตีกองแล้วชัวรัวแล้ว ดึงมา ปูเป้ว่าไง เอาหลอกหลอกปูเป้ เดี๋ยวฟิวเตะนำไปกันที่เท้าขวา เตะขวาทีหนึ่ง เดี๋ยวฟิว ปูเป้ว่าไง หมดยกครับ ต้องดูกันด้วยคะแนนครับต้องดูด้วยคะแนน แต่สำหรับคู่ที่สองนั้นก็ให้เกียรติทางด้านจักรเพชรกับตับหวาน ไอ้คะแนนครับดูทางด้านมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมสาม ชูมือให้ใคร เสมอครับเสมอกันครับผ่านแถวแล้วท่านมหาครับ
ครับวันนี้ก็มีผู้บรรยายฝีปากกล้าคุณธนาดารูและก็หนุ่มโพทองภูดมชมยงมาร่วมบรรยายนะครับก็ คู่ต่อไปเตรียมเลยนะฮะ อ่ะ